สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการมีนาไอดู ผมประสิทธิ์สอนรอดพยศจัดส่งบริษัทมีนาทรานสปอร์ตมหาชน ถ้าพูดถึงหน้างานเสี่ยงคืออะไรที่ทำให้เราทั้งเสียเวลาเสียค่าใช้จ่าย ยกตัวอย่างเช่นซอยแคบ สายไฟต่ำเศษเหล็ก หัวเข็มต่างๆ ดินทรุด ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะต้องทำยังไง ตามผมไปดูครับ ไป วันนี้ไปหน้างานใหม่ จะเจอหน้างาน จะเจอความเสี่ยงอะไรบ้างหน้างาน กลัวดินมากกว่า สายไฟซอยแคบอะไรแบบนี้ไม่น่ากลัวหรอกเศษเหล็ก ผมกลัวเรื่องดินทรุด อะไรแบบเนี้ย ใช่สายไฟเศษเหล็กมองเห็นอยู่แล้วไง แต่ดินเราไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่าเขาถมยังไง บางที่ก็ ขุด ท่อระบายน้ำ แล้วก็กลบไว้ไม่บอกเราอย่างเงี้ย อีตัวเนี้ยอันตรายที่สุดแหละท่อน้ำท่อระบายน้ำเนี่ย ถ้าไม่ลงไปดูเรียบร้อย ใช่ต้องลงอย่างเดียว ไปถึงก็เสียเวลาสักหน่อย ลงไปดูสักหน่อย เพราะส่วนใหญ่แล้วถึงหน้างานแล้วเราก็ต้องถอยหลังไง เราต้อง ทุกหน้างานอ่ะ เราต้องถอยหลังเข้าไปอ่ะ ตาหลังเราไม่มี ถ้าลงไปดูเราก็จะได้จำภาพโดยรวมได้ใช่ไหม ว่าตรงไหนมันมีบ่อตรงไหนมันจะอ่อนๆนี่ถ้าไปเจอเหล็กเจอตะปูเราก็เก็บออกได้ ไม่ต้องเสียเวลาไปปะยาง ปะยางทีก็100 กว่าบาท เสียเงินด้วย บางหน้างานถ้าเราไปบ่อยๆอย่างเงี้ยเราสนิทกับเขาแล้วอะไรอย่างงี้เขาก็จะเก็บให้คอยดูแลเราให้ ถ้าเป็นหน้างานใหม่ๆจะคุยกันยาก แต่เราก็ การคุยมันก็อยู่ที่คำพูดเราเนี่ย ทำยังไงให้หน้างานเขาสงสารเขาเห็นใจเรา เราพูดดีเขาก็ดีตอบ ถ้าเราไปไม่ดีเขาก็ไม่ดีอ่ะ ใช่ไหมเขาเป็นลูกค้าจะไปกระโชกโฮกฮากใส่พี่เก็บเหล็กให้ผมหน่อยดูทางให้ผมหน่อยมันก็ไม่ใช่ การพูด มันก็เหมือนการบริการนะพูดจาดีหน้างานเขาก็ดีอ่ะ ใช่เหมือนนี่เรามีน้ำใจเขาเขาก็มีน้ำใจให้เราถ้าหน้างานบอกให้ถอยเราก็ต้องขอเวลาเขาสัก5 นาที10 นาทีประสานจป.ซะก่อน คุยกับจป.ซะก่อน ว่ามันพอจะไหวไหมหรือจะลองแย่ๆดูสักหน่อยเพื่อหน้างานเขาจะได้เห็นกับเราด้วยไง ถ้าแย่ดูยังไงก็ไม่จมแย่ไปดูแล้วว่าถ้าดินมันทรุดจริงๆล้อหลังเราจะต้อง ลงไปก่อน ใช่ไหม สักล้อหนึ่งลงไปก่อนถ้ามันทรุดก็ อันนี้เราก็ประสานจป.มันจะง่ายกว่า ถ้าเราไปเถียงเอาซะเลยโดยที่ยังไม่ทำอะไร เรารู้เลยว่าดินมันทรุดแต่หน้างานไม่เห็นไงตัวนั้นแหละคือปัญหาที่จะทะเลาะกับเขา ครับจป ผมส่งรูปให้แล้วหน้างานเสี่ยง ดินทรุด มีเศษเหล็กนิดหน่อยจปลองช่วยประสานหน้างานว่าจะเข้าได้ไหมครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเรารอการประสานงานของจปว่าจะเข้าได้หรือเปล่าใจเย็นนิดนึง ครับผม ตอนนี้ทางจปก็อนุญาตให้เข้ามาเทจุดเทแล้วครับถึงหน้างาน อย่างปลอดภัยงานเที่ยวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เดี๋ยวกลับไปดูกันต่อที่แพนครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับหน้างานที่ผมพาไปประเมินความเสี่ยงมา มีทั้งดินอ่อนเศษวัสดุ กองระเกะระกะ กิ่งไม้ต่ำ ขั้นตอนต่อไปให้ลงไปดูครับ แล้วถ่ายรูปเก็บไว้ประสานจปให้ช่วยประสานงานก่อนเข้าทุกครั้งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆวิธีประเมินหน้างานเสี่ยงของผมเพื่อนๆพอจะจำและนำไปใช้ได้ไหมครับมีนาไอดูทำให้ดูให้คุณทำตาม สวัสดีครับ